สวัสดีค่ะ เป็นคนชอบดอกไม้ ครัวต้นอ้อนะคะ ลืมรายงานตัว <laughs> อันนี้จะเป็นดอกทานตะวันยักษ์ แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือ อันนี้ค่ะ ดอกเต้าหัวแม่โป้ง <laughs> อันนี้เป็นต้นไม้แห่งความอร่อย มีเยอะมากค่ะ เขาขึ้นเองตอนแรกมีสองต้น แต่ว่าพอดอกบานแล้วกระจายเต็มสวนเลย ก็ปล่อยเขาไป มะเขือเทศออกลูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหาอะไรมาล่าม ตรงนี้ค่อนข้างจะรุงรังเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร สวนเราเอง อ๋อ อันนี้มีกุหลาบ แต่ว่าตอนนี้ดอกโรยไปแล้ว กุยช่าย กุยช่ายอีกแปลงหนึ่ง อ๋อ ช่วงนี้พริก พริกไม่ค่อยสบาย จะเป็นอันนี้ค่ะ เขาจะเป็นอะไรอ่ะ เขาจะร่วง พอเขียวแล้วเขาก็จะร่วง ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวค่อยหาสาเหตุ อันนี้มะเขือพวงแน่ๆ ละมุด เคยออกลูกมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ออกอีกเลย ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไร ชอบทานละมุดค่ะ พยายามลุ้นให้เขาออกดอกอยู่ ไม่รู้เพราะอะไร อันนี้ค่ะ เป็นดงเลย กว้างมากนะคะ เพราะว่ามันต้นมีดอก มีสองต้นตอนแรก อีกดอก อีกต้นหนึ่งไม่มีดอก อีกต้นหนึ่งมีดอก ต้นที่มีดอกก็กระจายเต็มไปเลย มาเห็นตอนที่เขาขึ้นแล้ว ก็ปล่อยไป เดี๋ยวไว้เก็บไปแกงไก่ เนี่ย อันนี้ขึ้นแข่งกับมะละกอ กำลังพยายามปลูกมะละกอให้ ให้เยอะๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้มะละกอมันเป็นอะไรไม่รู้ มันก็เสียชีวิต <laughs> โอ้ย ตอนนี้คอหัก ตำลึงก็มีทั่วสวนเลยค่ะ ไม่รู้จะทำค้างที่ไหนละ น่าจะปล่อยให้ขึ้นต้นไม้ ผักชยา ผักแห่งความอร่อย ก็อร่อยนะคะ ถ้าที่กินแล้ว เอาไปผัด ถ้าทำอย่างอื่นก็ไม่ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งบานเต็มสวน โอ้ มะยงชิดเราใกล้สุกแล้วหรือเปล่า เห็นเรื่อเรื่อ เรื่อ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  มีไม่เยอะแต่พอได้กินค่ะ พุทรานมสด ไม่ได้ผลเลยค่ะ ต้นใหญ่มาก การปลูกต้นไม้ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างเราจะประสบความสำเร็จเห็นผล แต่ถ้าเรามีใจรักที่จะปลูกก็ปลูกค่ะ <laughs> อันนี้เป็นเชอร์รี่ไทย ออกดอกหลายครั้งแล้วค่ะ เคยมีลูกอยู่สองลูก แต่แล้วก็ไม่เคยได้กินอีกเลย ไม่รู้เพราะอะไร ส่วนอันนี้เป็นมะเฟืองหวานได้กินลูกค่ะ ถึงต้นเขาจะแค่นี้นะ นิดเดียวแต่ได้กินลูก ประมาณสิบลูก ต่อเทศ ต่อ ต่อ ต่อฤดูกาลของเขา กำลังเปิดน้ำในสวน สวนส่วนกลาง อันนี้ก็กล้วยอีกแล้ว คุณเอ๋แยกมาให้อีก กำลังขึ้นต้นเต็มเลย ขึ้นต้นน้อย <laughs> กล้วยเล็บมือนาง น่าจะมีสักสิบกอ ไปแล้วค่ะ